เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เช็คเงินประกันรายได้ข้าว สถานะแบบไหนได้เงินชัวร์ๆนะคะ อัปเดตล่าสุด สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกันรายได้ข้าวปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า สามารถตรวจสอบสถานะเช็คสิทธิ์รับเงินส่วนต่างราคาข้าวทุกงวดทั้ง สามสิบสาม งวดผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ มาดูกันว่าสถานะแบบไหนที่ได้เงินชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ประกันรายได้ข้าวปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า หรือโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะ ทยอยจ่ายเงินส่วนต่างราคาประกันรายได้ข้าว เข้าบัญชีเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือชาวนาอย่างต่อเนื่องนะคะ กระทรวงพาณิชย์หน่วยงานที่กำกับดูแลโครงการประกันรายได้ข้าว กำหนดการจ่ายเงินส่วนต่างราคาข้าวให้กับเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม งวด เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งเป้าหมายดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าวกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนะคะ มาดูช่องทางเช็คเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันของธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กรณีสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าผ่านบัญชี ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะคะ กรณีผ่านเว็บไซต์นะคะ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ สามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาดูเช็คสิทธิประกันรายได้ข้าวปีผลิต หกสี่ทับหกห้า สถานะแบบไหนได้เงินชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในกรณีสมัครแอปพลิเคชันของธกส A-Mobile หรือ ไลน์ Official บี เอ เอ ซี Family นะคะ หากท่านได้รับเงินแล้วจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งมายังเบอร์มือถือของท่าน ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้กับธกส แจ้งสถานะการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเข้าบัญชีตามภาพนะคะ กรณีตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะคะ หากขึ้นข้อความไม่พบข้อมูลการขึ้นทะเบียน ท่านต้องติดต่อหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรตามชนิดพืชที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการ ถ้าดูตามภาพประกอบแสดงว่าท่านไม่มีสถานะเป็นเกษตรกรนะคะ กรณีได้รับเงินชัวร์ๆนะคะ จะปรากฏข้อความโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เลขที่บัญชีวันที่โอน สาขาธกส สถานะสำเร็จตามภาพประกอบนะคะ ล่าสุดวันนี้นะคะ สิบห้า ธันวาคม ธกสโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เพิ่มเติมงวดที่ แปด ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชัน ธกส A Mobile หรือทางเว็บไซต์ที่ลิงก์ใต้คลิปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และสามารถเบิกถอนเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธกสทั่วประเทศนะคะ อัปเดตล่าสุดพี่น้องเกษตรกรสามารถเช็คเงินประกันรายได้ข้าว สถานะแบบไหนที่ท่านจะได้รับเงินชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ